สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดนอนอยู่นี่เมื่อคืน
โอ้ย สุดยอดความหนาวเลย
ได้ตัวดีบ่
บ่
หนูน้อยก็บ่ได้ติ
บ่ได้
แมวน้อยก็บ่ได้
บ่ได้
โอ้ พักแรมพี่น้อง เมื่อคืนนี่อาวสูงเพิ่นนอนอยู่หลังเวที นอนอยู่นี่เล่นบ่
นอนอยู่นี่
โอ้ แน่นอนไว้จันนี่
โต้ลมหนาวแล้ว
นอนกับแม่
เอ้ย แม่ครับ
นอนกับแม่กี้
แม่กี้
ลูกชายนอนไส
ลูกชายไปนอนอยู่วัดนำ
โอ้ ทีมนักดนตรีเขา
ทีมเขา
เออ ทีมเขา
ทีมวัยรุ่น
แต่
ของเราทีมเฒ่า
โอ้ ข่อยไปนอนบ้านพี่น้องใกล้ๆ นี่
แต่
บ้านเสี่ยเพิ่นนั่นเดียเพิ่น เพิ่นสิลงกรุงเทพฯ มื้อนี้ล่ะ ก็เลยแวะไปหาเพิ่น พอแต่ออกมาพี่น้องเอ้ย มาพ้อกัน นอนตื่นขึ้นมาอาบน้ำไป
บ่
ไปอาบ ไปจับจุ่มโลด บ่ต้องอาบ
ข่อยมีหม่องอาบอยู่
จับจุ่มนั่นล่ะ ตักน้ำ
ข่อยอาบน้ำครั้งเดียวข่อยก็อาบแล้วเด้อ
ตักน้ำใส่กูมันก็จับจุ่มน่ะ
บ่แม่นไก่น้อย บ่แม่นไก่น้อย หาแดกดาคน
พี่น้อง จับนะ อาบน้ำจับอุ้มจุ่มเอาพี่น้อง เออ เอาสูง
บ่แม่นไก่ตีเด้
น้ำถังเดียวก็แล้วสิเจ้า
ขวดหนึ่งก็แล้ว
โอ้ย อดสบาย ขวดไหน ขวดน้อยๆ เลย
ขวดน้อย
นั่นๆ อาบน้ำขวดเดียวก็แล้วว่าซั่น นี่ๆ ขวดซ้ำไหนพี่น้อง เดี๋ยวมาให้เบิ่งก่อน เอาสูงว่าอาบน้ำขวดเดียวก็แล้วว่าซั่น ซ้ำเนี่ย
ซ้ำเนี่ย
อีหลีน่ะ
ช่วยคิงเหรอ
เดี๋ยวๆ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน อาบน้ำขวดเดียวก็แล้วพี่น้อง
แม่นครับ ช่วยคิงเหรอ
โอ้ยเนาะ หาบอกว่าอีหลีเดียว
ช่วยคิง
โอ้ ช่วยคิง เอา เฮ็ดเอาโลด ภาษาอันเมียบ่ได้มานำดอก เออ มาแต่ลูกดอก นอนไสก็แล้ว
นอนไสก็แล้ว
มื้อแลงเฮาทำการแสดงอยู่อำเภอหนองสองห้องพี่น้องนะครับ
ครับผม
ผู้ใดอยู่ไกลมาเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ไกลเพิ่นก็มาได้คือเก่า
มาได้คือเก่าหั่นล่ะ
เออ เหมารถมา
หรือว่าอยู่ไกลอีหลีก็เบิ่งทางไหนล่ะ มีไลฟ์สดอยู่บ่มื้อแลง
บ่มี มีแต่ไร้สาระ
มีแต่ไร้สาระ มาไกล ผู้อยู่ไกลๆ ก็มาแหน่ บ่ได้ป้อนทิปจัก 10 จัก 20 แหน่
โอ้ แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่
ผู้อยู่ไกลก็ป้อนมาให้ได้ก็ได้ดอก
ป้อนก็ได้ดอก ป้อนนั้นจะไรเด้อ
แม่น หมายเลขบัญชีข่อยมี <laughs> ให้กำลังใจอาวสูงจารย์หลอยพี่น้อง ค่าปิ้งไก่ ครับผม เออ คันผู้ใดคืออยากให้ว่า บ่อยากให้ก็บ่อยาก ถือว่าสวัสดีปีใหม่
แม่นครับ
เนาะ โชคๆ หมานๆ เมื่อวานเลขออก บ่มีผู้ใดถืกจักคน
เจ้าถืกบ่
เลขอิหยังไปออก 16 กับ 06 บ่ได้ไหม เอามาคือหลายแต่ 6
เอา 16 16 บ้านเลขที่ข่อยนี่
เอาแล้วแต่แล้ว บ่ได้เกี่ยว บ่ได้ถามว่าบ้านเลขที่เจ้าหยังนั่นล่ะ ว่าเลขออกซั่น
เลขออกแล้วมันตรงกัน มันตรงกัน หาได้ด่าคน
06 กับ 16 เอาเอ้ย อาบน้ำแล้วก็ออกมาข่อยก็ดี เจ้าสิอาบขวดนี่ติ นี่พี่น้องสิอาบน้ำขวดเดียวก็แล้วเด้อครับพี่น้องครับ ของแท้เลยนี่ บ่แม่นของปลอม
ว่าข่อยเป็นไข้
<laughs> ขี้คร้านก็ว่าโลด มันเป็นไข้เป็นดากหาข้ออ้าง
โอ้ย เป็นหวัดได้เลยนะ
เฮ้ย โอ้ย ขี้มูกตันดัง
เป็นหวัด
เป็นหวัดเป็นไอ เวทีก็แล้วแล้วตัวนี้ ไปหาลมเวทีก่อน อาบเด้อ อาบมันเบิดเด้อนี่ อย่าจงไว้เด้ ลูกชายเจ้า อีพ่อบ่ทันอาบน้ำอยู่ บ่เป็นหยังดอก ซั่นดอกว่า ลาวมีขวดน้ำอยู่ซั่นดอก อาบแล้วปุ๊บเอาขวดกลับมาไว้ มื้อแลงเยี่ยวใส่ขวด มื้ออื่นมาอาบต่อ
บ่แม่นกบได้เยี่ยวใส่ขวด
ไป ไปรอก่อน ไปพี่น้อง ไปรอก่อน เออ เทื่อมีมา เทื่อมี
มาไล่ออนไลน์
เออ เทื่อมีมาหลอกมาไล่ก็สิบอกดอก เทื่อพี่น้องเพิ่นให้ เออ เอาให้เอาสูงแหน่เด้อ จัก 200 จังซี่แม่นบ่ล่ะ พอได้ค่านมลูก
ค่านมลูก
เอา ว่ากันไป
ค่านมลูกแล้ว ว่าไปได้จักเทื่อ
เอาพี่น้องเว้านัวหัวม่วนนะครับ เอาสูงเพิ่นนอนอยู่นี่ล่ะเมื่อคืนนี่ ลมดีขนาดเนาะ เอา เจ้าบ่ไปหาใส่แห้วใส่หยังเนาะ
บ่เป็นข้าวหรอก ลิ้นบ่การ
โอ้ ลิ้น บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้องครับ สดๆ ตอนนี้นะครับ ยามมื้อแลง มาเด้อ ผู้ใดอยู่แถวอำเภอหนองสองห้องครับ <coughs> ตำบลสำโรง บ้านหนองคองใหญ่ ตำบลสำโรง หนองสองห้องนะครับ นี่หลังเวทีหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังทยอยมา ผู้พักแรมอยู่นี่ก็นอนอยู่นี่ก็มีนะครับ โอ้ ทีมพระเอกเขาแต่มาฮอดก็มี ปาดโธ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมพระเอกเรา สวัสดีลูกๆ ทุกคน พักผ่อนตามอัธยาศัย แล้วพาพี่น้องเบิ่งหน้าเวทีจักบาทก่อนครับ บัดนี้ ไปดูหน้าเวทีกัน ไป ย่างมาเบิ่งหน้าเวทีพี่น้อง มื้อนี้อากาศลมดีขนาดนะครับ อากาศสดชื่นนะครับ อากาศสดชื่นแจ่มใสดี อันนี้ด้านหลังเวที เดี๋ยวจะพาไปเดินดูหน้าเวทีก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้อง หน้าเวทีนะครับ ออกมาเบิ่งทางหน้านะครับ ตั้งเวทีกลางทุ่งนาเลยพี่น้องนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลย โอ้ เขาเจ้าอ้อมสังกะสีบ่นะครับ อ้อมสังกะสี คือว่างานฟรีซะได้บ่แลง งานฟรีได้ บ่ได้เสียบัตร แต่ว่าอ้อมสังกะสีไว้ ย่านมัน อันนี้เนาะ ย่านความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยก็เลยอ้อมสังกะสีนะครับพี่น้อง นี่ครับ หน้าเวทีเราวันนี้นะครับ กลางเวทีใส่ทุ่งนาพี่น้อง โอ้ย คักหลายยังวะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิเบิ่งหมอลำนำกันมื้อแลงนะครับ อำเภอหนองสองห้องนะครับ บ้านหนองคอกใหญ่นะครับ ตำบลสำโรงครับพี่น้องครับ หนูพานวิเศษศิลป์นะครับ มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว นี่ครับ หน้าเวทีเฮานะครับ แต่ว่าเพิ่นอ้อมสังกะสีแล้ว แม่นหยังคือเสียงดังแต่ทางพุ้น โอ้ บักเด้งดึงเด็กน้อย เปิดเพลงใส่ ตึมตั้มตึมตั้มอยู่ทางพุ้น <laughs> นี่ครับ สถานที่ดูหมอลำก็กว้างขวางมากวันนี้ เพราะว่าเป็นเดิ่นทุ่งนา เดิ่นทุ่งนาเดิ่นบักใหญ่เลยนะครับ วัดเพิ่นอยู่พุ้นพี่น้องนะครับ เพิ่นนั่นให้เลยมาจัดอยู่อันพี้ละ อยู่ทุ่งนาพี้ละ เพราะว่าวัดเพิ่นสถานที่เพิ่นแคบนะครับพี่น้อง ครับ เอา จวดจาด จวดจาด มื้อแลง มาเด้อ หน้าฮ้านนำกันนะครับ มาจับมือมาให้ค่าปิ้งไก่นะครับ ผู้ละ 10 ผู้ละ 20 ก็ยังดี <laughs> ผู้ใดอยู่ใกล้เขตนี่เรียนเชิญพี่น้องครับ มาเบิ่งหมอลำนำกันมื้อแลงครับผม จวดจาด จวดจาด ถ่ายยากไว้มีเสียงเพลงนี่ โอ้ย พู้นน่ะ เบิ่มเบิ่มเบิ่มมาเลย <laughs> คันถ่ายคลิปนะมีเพลงโลด จักเป็นจังได๋ดอก คือว่าล่ะมันเป็นบุญเป็นงานพี่น้อง เอา เข้าทางหลังดอกจั่งบ่มีเสียงเพลง พาพี่น้องเบิ่งทางหน้าจักคราว อาวสูงก็สิอาบน้ำแล้วล่ะ น้ำขวดหนึ่ง <laughs> นะครับ พู้น อู้ เสียงดนตรีมาฮอดบ่ล่ะ เอาไป ไว้เข้าหลังเวที มีเสียงเพลงอยู่ทางด้านรถอันอิหยังก่อนอยู่ บักเด้งดึง ก็เลยย่างไปบ่ทันฮอดซ้ำ เขาเจ้าเปิดเพลง กลับมาหลังเวทีคือเก่า รถบัสอีกคันหนึ่งบ่ทันมาฮอดนะครับ น่าจะฮอดค่ำๆ นะครับ หลังฮ้านหลังเวที เอา <coughs> กางเต็นท์นอนกัน โอ้ย อาบแล้วบ่หั่น <laughs> ใช่ล่ะ <laughs> สิอาบน้ำแล้วติ ใส่ ใส่ล่ะ สอดมาเบิ่งดู <laughs> เอาพี่น้อย เด็กน้อยสิอาบน้ำพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยสิอาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นแต่หลังไวๆ ว่าหั่น ใส่ล่ะคน ฮึบ เอาแล้ว เอา <laughs> อาบแม่ เอา ฮึบ เด็กน้อยอาบน้ำพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยทางไหน อาวสูงตัวสั่นบัดใดอ่ะ เอา พู้นน่ะ ถูสบู่แล้ว เออ อึบ เนี่ย โอ้ย คันเว้าแล้วน้ำขวดหนึ่งว่าแต่น้ำถังหนึ่งก็ว่าจั่งซี้ได้ไหม
น้ำขวดว่าแต่ว่า
เด้
ขวดใหญ่อะ
โอ้ น้ำขวดใหญ่ เออ ว่าจั่งซั่นได้ไหม มีถูสบู่แล้วพี่น้อง ข่อยน่ะ ข่อยอาบแล้ว อาบมาตั้งแต่หนองสองห้องพุ้น อาบโลดเจ้าไป <laughs> หนีดอก <laughs> ซ่องข่อยสิติดเหลืองหนีดอก <laughs> วันเด็กน้อยอาบน้ำพี่น้อง เอา จวดจาดฟาดบึ้ม <laughs> เด็กน้อยทางไหนมาอาบน้ำอยู่นี่ ต้นพันอยู่นี่ ฮึบ ฮึบ เอา เอาโพน้ำลาหำ เออ เอา เอาหำ เอา เอา ฮึบ เอา เอา ไหลเข้าบ่อนนอนเจ้าของ ใส่ล่ะ ไปแล้ว <laughs> อาบน้ำจั่งใดจั่งให้ไหลเข้าบ่อนนอนเจ้าของบัดนี้ <laughs> เทน้ำหดเจ้าของแล้วพี่น้อง